เคนนี่ ดัลกลิชนะครับผมหรือว่าคิงเคนนี่นะ ก็เป็นตำนานลิเวอร์พูลนะครับเซลติกนะครับสูงเพียงแค่173เซนน้ำหนัก73กิโลกรัมนะครับรูปร่างมาตรฐานถนัดขวา5ซ้าย5 skill move 4ดาวนะครับมี skill เลี้ยงครบเลย technical dribbler speed dribbler ครับ outside foot shot และยิงไกลนะแถมมี flair อีกด้วยครับส่วนนิสัยโค้ชเนี่ยผมก็ใส่เป็นหาพื้นที่แทรกซึมนะแล้วก็พัฒนาการยิง 1-1 กับประตูนะครับ stat เนี่ยดูแบบก็110ขึ้นเยอะอยู่แต่สิ่งที่เด่นของเขาก็คือ speed ต้นความเร็วนะจบสกอร์ยืนตำแหน่งนะครับพลังการยิงเยอะด้วยนะครับ ความคล่องตัวเยอะนะครับสมดุลค่อนข้างดีปฏิกิริยาเยอะก็มีลูกดื้อลูกอะไรอยู่บ้างครับตัวนี้แต่ว่าถ้าเทียบกับ Puskas แล้วนะครับที่ผมลองมาคร่าวๆนะผมบอกเลยว่า Puskas ดีกว่าสัสๆเลยนะครับผมดูคมกว่ามากครับแต่ Dalglish ก็คมเช่นกันฮะอีกอย่างเนี่ยผมว่า Dalglish อาจจะหาช่องดีกว่า Puskas นะครับนิดหนึ่งนะถนัดสองเท้าด้วยครับ มาแล้ว โลเป้ คมว่ะ โอ้โหเคนนี่ มาแล้วครับผมโอ้โห โล่งๆเลยว่ะเปิดโคตรดี โอ้เคนนี่ เคนนี่เปิดว่ะ เอ็มบัปเป้แฮตทริกไปแล้วครับ มาแล้วครับเคนนี่ ดัลกลิช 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 ดัลกลิชโอเค มาว่ะ ลิเวอร์พูลไม่ไปเล่นลิเวอร์พูลบ้างอะ ลิเวอร์พูลนี่ UCL น่าจะได้อยู่นะ โหคิงเคนนี่ครับ เคนนี่ ดัลกลิชโอ้โหเฮ้ย เวล่าไปยืนบังโก เลี้ยงผิวจัด เฮ้ย สุดโทษเลยครับแบบนี้ ตีกอล์ฟแป๊บ สวย อาจจะครึ่งหลบครับ โอเค ปัญหาอะไรอ่ะ เพิ่งชนะลิเวอร์พูลมา หรือว่าปัญหาก็คือสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น เอ้า นี่ไงมาแล้วครับ เท้าซ้ายเคนนี่ ดัลกลิชวอลเล่นะ ก็สวยอยู่ แย่งครับ มง สวย ยังได้อยู่ครับ เอา แบบนี้ก็ได้เหรอวะเคนนี่ ลุกหน่อยลุกหน่อย วู้ฮู้ nice เฮ้ยเริ่มส่งเบี้ยวกันแล้วว่ะ เอาแล้ว อุ้ย ดีแล้วเขาไม่จ่ายตัด เข้ามา ตกเข้ามานี่แย่เลยเฮ้ย Dalglish โอเค ได้อยู่ โอ้โห ความเร็วยังมี ความคมยังได้ โอ้ย โอเค แอสซิสต์ก็ยังดีวะ เฮ้ย ปาก มา ปึ๊บ ยาว โอ้โห มาแล้วครับ Dalglish เอาละครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว Kenny Dalglish นะครับสำหรับผมเนี่ยถือว่าก็น่าใช้นะ ยิ่งใครที่ทำ full team ลิเวอร์พูลหรือว่าเซลติกนะครับน่าจะควรต้องเก็บไว้เลยนะครับ เพราะว่าความเป็น กองหน้า 2 เท้า มีความเร็วหาตำแหน่งดีเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าใช้มากๆครับ คือการจบสกอร์ด้วย 2 เท้ามันดีมากๆตรงที่ว่าเราจะยิงมุมไหนมันก็มีโอกาสเข้าสูงนะครับ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับ แถมตัวนี้ยังเป็นตัวที่ยิงไกลได้ดีอีกด้วยครับ เพราะว่ามีพลังการยิงที่เยอะนะครับ แล้วก็มีทักษะ long shot taker นะครับผมก็เอาไปยิงไกลได้ครับ แต่ข้อเสียเนี่ยได้เป็นเรื่องรูปร่างนะครับที่เล็กแล้วก็มีความเปราะหน่อยนึงนะครับ คือมันจะไม่ค่อยมีลูกดื้อมากสำหรับ Kenny Dalglish นะครับ แล้วก็นอกจากรูปร่างนะครับ ข้อเสียข้อหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการยิงลูกปั่นนะครับ อาจจะไม่ได้ปั่นโค้งแล้วก็ได้หวังผลได้มากขนาดนั้นครับ แต่ก็แน่นอนครับว่าเขาเป็นนักเตะที่ยิงแรงนะครับผม แล้วก็มีข้อดีข้อหนึ่งครับผมลืมพูดไปเลยนั่นก็คือการจับบอลนะครับ แบบเรายกหรือว่าเปิดโยนมาอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นตัวที่จับบอลลงพื้นได้เนียนตามากๆ แล้วก็ไปต่อได้แบบแทบจะไม่เสีย speed เลยนะฮะสำหรับ Kenny Dalglish นะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆครับ แล้วก็จบคมทั้ง 2 เท้าเลยนะครับ ก็ถือว่า happy อยู่นะตัวนี้ผมชอบนะครับ ถ้าเกิดว่าเต็ม 10 เนี่ยผมให้สัก 8.5 แล้วกันนะ ตัดเรื่องรูปร่างไปนะครับผม เหตุผลก็เพราะว่าผมยังรู้สึกว่ามันยังใช้ยากไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ารูปร่างเล็กแบบนี้เนี่ยจังหวะเบียดจังหวะอะไรมันดูเสียบอลง่ายไปนิดนึง นอกจากเราจะหาจังหวะจ่ายให้เขาแบบเฉียบๆนะแบบว่าไม่ปะทะกับใครเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็มีความเร็วนะ ถ้าเกิดว่า ใครที่แบบชอบสายแบบสวนกลับทะลุช่องอะไรอย่างงี้ครับแบบตัวเร็วๆแล้วก็สองเท้านะครับ แล้วก็ full team ลิเวอร์พูลต้องตัวนี้เลยครับ ตอนนี้ราคาไม่แพงนะ10,000กว่าเอง เดี๋ยวอนาคตก็น่าจะลงนะเพราะว่า stat เขาก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ อันนี้ผมก็ตีบวก 2 ได้แบบง่ายๆเลยนะครับผม โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าชอบใจฝากกดไลค์ให้กันด้วยแล้วกันนะครับ และถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์กับ Kenny Dalglish นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะ เผื่อแบบว่าคนที่เขามาดูรีวิวเขาจะได้มาอ่านเพิ่มเติมนะครับว่ามีคนอื่นที่แบบรู้สึกต่างจากผมหรือเปล่า หรือว่าใช้งานเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดี bye